โนบิ โนบิตะนั้นคุณเชื่อไหมครับว่าเขาเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยของการเป็นผู้ประกอบการที่ดีอย่างไม่มีใครคาดคิดเลย คือแม้แต่ตัวโนบิตะเองก็ยังไม่น่าจะรู้เรียกว่าผู้ประกอบการหลายๆคนในโลกจริงของเราต้องเรียนรู้สิ่งนี้จากโนบิตะเลยล่ะ มีคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งนะฮะคือคำว่า entrepreneurship หรือแปลประมาณว่าความเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งคนที่มีสิ่งนี้ก็คือคนที่สามารถจัดการธุรกิจให้เกิดผลกำไร เป็นกลุ่มคนที่มีทักษะความสามารถ และเป็นคนที่มีไอเดียริเริ่มในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาด blah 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 ซึ่งถ้าเกิดเราลองเอาคำนี้ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะพบว่ามีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย และก็มีคุณสมบัติหลายๆข้อเลย ที่จะเหมาะกับการเป็น entrepreneur เช่นมีเป้าหมายชัดเจน มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด มีความกระตือรือร้นสูงกว่าคนอื่นๆ blah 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 เอาเป็นว่าเยอะเยอะเยอะแต่ที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้ก็คือนิสัยความเป็นผู้ประกอบการของโนบิตะนะฮะถ้าใครจำกันได้เนี่ยในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนตอนแรกเลยที่โดราเอมอนโผล่มา แล้วโดราเอมอนก็เอาอัลบั้มภาพชีวิตของโนบิตะในอนาคตให้ดู เราจะเห็นว่าโนบิตะนั้นไม่สามารถเข้าทำงานที่ไหนได้ จึงเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองในปี 1988 แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะจนกระทั่งปี 1993 บริษัทเขาถูกไฟไหม้ก็เลยกลายเป็นคนล้มละลาย ก็แปลว่าโนบิตะสามารถทำให้ธุรกิจของตัวเองรันได้ถึงราวๆ5ปีเลยนะถ้าลองเทียบกับโลกจริงมีคนไม่เยอะหรอกที่จะรักษาธุรกิจหรือบริษัทของตัวเองไว้ให้ได้ถึง 5 ปีอย่างต่ำยิ่งในโลกจริงที่ญี่ปุ่นนะฮะในปี 2019 เนี่ยเคยมีการสำรวจมาแล้วด้วยซ้ำว่าธุรกิจที่สามารถอยู่รอดมาได้ถึง 5 ปีมีแค่ 40% เท่านั้น นอกนั้นก็คือเจ๊งไปหมด ดังนั้นถ้าเกิดลองพิจารณาถึงความเป็นไปได้แล้วก็ ถ้าบริษัทของโนบิตะไม่เกิดไฟไหม้เขาก็น่าจะยังรันบริษัทต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ต้องถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในแง่การทำธุรกิจแน่ๆทำไมธุรกิจของโนบิตะถึงประสบความสำเร็จมาได้ถึง 5 ปีเลยล่ะ เหตุผลนั้นก็คือมันมาจากนิสัยของโนบิตะเองนั่นแหละในคืนก่อนแต่งงานของโนบิตะนั้นนะฮะ ตอนที่โนบิตะและโดราเอมอนน่ะแอบไปดูที่บ้านชิซุกะจัง เราจะได้เห็นฉากที่คุณพ่อของชิซุกะจังสาธยายนิสัยของโนบิตะให้ทุกๆคนได้ฟัง โดยหลักๆก็คือนิสัยของโนบิตะนั้นน่ะเป็นคนที่ภาวนาให้คนอื่นมีความสุข และโศกเศร้าไปกับความทุกข์ของคนอื่น แถมยิ่งกว่านั้นในวันก่อนที่จะแต่งงานโนบิตะก็ใช้เวลาทั้งวันเพื่อตามหาต่างหูของชิซุกะจังที่หายไปอีกด้วย ซึ่งเวลานั้นเขาก็ไม่มีโดราเอมอนอยู่กับเขาแล้วนะ แต่เขาก็หาด้วยตัวเองจนได้ทำให้สรุปได้ว่านิสัยของโนบิตะนั้นน่ะเขาเป็น giver หรือผู้ให้ แน่นอนว่าถ้าเกิดพูดถึงโนบิตะเนี่ยภาพแรกที่เข้ามาในหัวก็คือเป็นคนที่ขี้เกียจไม่ได้เรื่อง แต่ในรากลึกของเขาเป็นคนที่โศกเศร้าไปกับความทุกข์ของคนอื่น และคนที่สามารถโศกเศร้าไปกับความเศร้าของคนอื่นได้นั้นน่ะจะเป็นคนที่สามารถทำอะไรเพื่อคนอื่นได้ อย่างที่เขาพยายามหาต่างหูของชิซุกะจัง หรือแม้แต่ตอนเด็กๆที่เขามักจะเอาของวิเศษไปแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนถ้าอ้างอิงจากหนังสือของคุณอดัมแกรนต์นักจิตวิทยาชื่อดังของอเมริกาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าบุคลิกภาพนิสัยของโนบิตะนั้นน่ะถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการประสบความสำเร็จ โดยคุณอดัมแกรนต์นะฮะเขาได้แบ่งคนในโลกนี้ออกเป็น 3 แบบใหญ่ๆก็คือ 1 giver คือคนที่ให้ประโยชน์แก่ผู้อื่น 2 taker คือคนที่พยายามทำกำไรหรือเอาผลประโยชน์จากคนอื่น และ 3 คือ matcher ก็คือให้ประโยชน์กับคนอื่นเท่าไหร่ก็ต้องการได้รับผลประโยชน์ที่เท่ากันกลับมา และคุณอดัมแกลนน่ะเขาก็ได้บอกว่าหลังจากที่ศึกษามานานนักกว่า 10 ปีเนี่ยเขาก็พบว่าใน 3 แบบนั้นน่ะบุคลิกภาพของคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือ giver หรือผู้ให้ทำไมคนที่เป็นผู้ให้ถึงมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากนั้น เพราะในขณะที่ taker หรือคนที่พยายามเอาผลประโยชน์จากคนอื่นเนี่ยจะยอมเสียสละคนอื่น เพื่อทำให้ตัวเองได้ประโยชน์ แต่คนที่เป็น giver เมื่อเขาให้คนอื่นไปแล้วก็มีแนวโน้มที่เขาจะได้ผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมา หรือถ้าเกิดเป็นศัพท์ที่เข้าใจง่ายๆ ก็คือการตอบแทนนั่นเอง ในเชิงจิตวิทยาแล้วนะฮะ คนที่จะตอบแทนคืนให้กับคนที่เคยให้มานั้นจะพยายามหาทางคืนให้มากกว่าที่เขาได้รับมาจากคนที่ให้ และนอกจากนี้ลักษณะนิสัยที่แข็งแกร่งสุดๆอีกอย่างของโนบิตะก็คือ ความซื่อสัตย์และความอดทน ที่เราเห็นโนบิตะแย่ขนาดไหนก็ตามนั้นเนี่ยนั่นมันเป็นเพียงแค่นิสัยตอนเด็กของเขาเท่านั้นนะฮะแต่พอโนบิตะโตขึ้นจะช่วงวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีการว่าถึงเท่าไหร่นัก แต่เราพอคาดเดาได้ว่าโนบิตะนั้นน่ะมีนิสัยที่มีความซื่อสัตย์และความอดทนอยู่ ในหนังสือฟูจิโกะเอฟฟูจิโอโนเซไคมีบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอผู้วาดโดราเอมอนว่า ในตอนเด็กนั้นนะครับผมเป็นโนบิตะมาก่อนครับ ผมนั้นน่ะทั้งขี้เกียจซุ่มซ่ามทำอะไรก็เงอะงะช้ากว่าใครเพื่อน ผมก็เลยเอาเรื่องเหล่านี้ใส่ไปในเรื่องโดราเอมอนเยอะมากเลย แล้วก็ได้เขียนมาอย่างยาวนานมากๆด้วย ขอบคุณคนอ่านทุกท่านที่ติดตามมาอย่างยาวนานนะครับอาจารย์ฟูจิโกะนั้นนะฮะ แกค่อนข้างดังในเรื่องการสร้างผลงานเยอะมาก คือก่อนที่จะมีโดราเอมอนเนี่ยเขาว่ากันว่าอาจารย์แกมีผลงานของตัวเองเป็น10เรื่องเลย และนี่เป็นแบบที่ได้ตีพิมพ์นะ ยังไม่นับพวกที่แกวาดเขียนมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้เอามาใช้ เห็นว่ามีตัวละครที่แกเคยสร้างมาร่วม200กว่าตัวเลย จนค่อยมาโด่งดังสุดๆกับเรื่องโดราเอมอนที่ได้ลงในนิตยสารไปถึง8ฉบับในเวลาเดียวกันเลย และการที่คุณจะวาดหรือสร้างผลงานมาได้เยอะขนาดนั้นโดยไม่ล้มเลิกไปก่อนเนี่ยความซื่อสัตย์และความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องมีเลยถึงจะทำมาได้ขนาดนั้น และถ้าอาจารย์พูดเองว่าโนบิตะก็คือเขา ก็แปลว่าโนบิตะในช่วงวัยรุ่นไปจนถึงโตเนี่ยเขาก็คงเป็นเหมือนอาจารย์ฟูจิโกะที่สะสมความซื่อสัตย์และความอดทนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นิสัยความซื่อสัตย์และความอดทนนั้นน่ะเป็นนิสัยในไม่กี่นิสัยนะฮะที่สามารถสะสมมาได้เรื่อยๆตั้งแต่เด็กจนแก่ และก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในนิสัยของผู้ประกอบการที่จะประสบความสำเร็จอีกด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะโนบิตะเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องใส่แว่นด้วยนะฮะเพราะงั้นผมก็ขอแนะนำ Ophtus Zero แว่นกรองแสงถนอมสายตาที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าที่ออกมาจากพวกจอคอมพิวเตอร์มือถือและทีวีทำให้ใส่แล้วโคตรสบายกับดวงตานะฮะแถมแว่นตัวนี้ยังมีขาแว่นที่บางมากตัวแว่นก็เบาจึงทำให้ใส่สบายใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินแถมยังโคตรแข็งแรงทนทานตกไม่มีแตกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครมาถามผมว่าอยากจะหาซื้อแว่นถนอมสายตาสักชิ้นเนี่ยเลือกยี่ห้อไหนดีนะผมคงตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่ามันต้องเป็น Ophtus Zero อย่างแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมและผู้ดูที่สนใจสั่งซื้อแว่นตัวนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าเกิดใช้โค้ด cloudsphere เนี่ยก็จะได้รับส่วนลด100 บาทด้วยนะ นอกจากนี้โนบิตะยังเป็นคนที่มีความครีเอทีฟสูงมาก มีคำพูดประมาณว่าความคิดสร้างสรรค์นั้นน่ะเกิดจากการไม่คิดอะไร หรือความคิดสร้างสรรค์นั้นน่ะเกิดจากความขาดแคลน คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้นะทำไมการไม่คิดอะไรถึงนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ได้อะหรอ เพราะการไม่คิดอะไรเลยนั้นน่ะเป็นการคิดแบบเราเอาพวกข้อสมมติฐานเงื่อนไขอะไรพวกนี้ลบออกไปหมด มนุษย์เหล่านั้นฮะพอแบบต้องคิดว่าต้องทำอะไรที่มันแบบต้องมีความสร้างสรรค์มีความครีเอทีฟเนี่ยเราจะยึดติดอยู่กับความเชื่อ หรือความคิดที่ถูกฝังอยู่ในหัว ก็เลยกลายเป็นทำอะไรออกมาก็ไม่ค่อยสร้างสรรค์ หรือกลายเป็นเดิมๆไม่ได้แปลกใหม่อะไร หรือไม่ก็ไปเหมือนกับของคนอื่นที่เคยเห็นมา พอจะนึกภาพออกใช่ไหมแบบงานศิลปะของพวกศิลปินเนี่ยอยู่ดีๆเราจะไปสั่งพวกเขาว่าช่วยทำอะไรที่มันสร้างสรรค์หน่อยนะโดยมีเงื่อนไขงี้นะงี้นะบอกเลยว่ายากที่จะได้ผลงานที่สร้างสรรค์จริงๆออกมาสำหรับโนบิตะคุงนั้นนะฮะเขามีความสามารถพิเศษตรงที่สามารถสร้างสถานะให้ตัวเองไม่สามารถคิดอะไรได้ทำให้เขาใช้เวลาแค่ 0.93 วิเท่านั้นก็สามารถนอนหลับได้แล้ว คือขนาดหน่วยนาวีซิลของสหรัฐพยายามทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะไม่คิดอะไรแล้วจะได้นอน ก็ยังใช้เวลาถึง 120 วิเลย แต่โนบิตะบอกว่าพี่ครับผมขอแค่ 0.93 วิพอและการที่โนบิตะเป็นคนที่มีความครีเอทีฟสูงนี่แหละ ก็เกิดจากการที่เขาสามารถทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะที่ไม่คิดอะไรเลยได้ หลายๆครั้งนะที่อยู่ดีๆเขานอนๆอยู่แล้วก็นึกอะไรที่มันสร้างสรรค์ทั้งแง่ดีและไม่ดีออกมาได้ เช่นอยู่ดีๆขอโดราเอมอนว่าขอตู้ติ๊ต่างหน่อย แล้วก็โทรไปบอกว่าอยากลองทำให้โลกนี้เป็นโลกที่ไม่ต้องใช้เงิน ถ้าไม่มีความครีเอทีฟคงคิดอะไรแบบนี้ไม่ได้แน่ๆและความคิดสร้างสรรค์หรือครีเอทีฟนั้นเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการควรมีเลย เพราะถ้าคุณแตกต่างจากคนอื่นคุณก็สามารถเอาชนะคนอื่นได้และยิ่งพอเป็น The Movie นะโนบิตะก็เปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลย เขาสามารถต่อสู้กับนักล่าไดโนเสาร์ผู้ก่อการร้าย หรือผู้บุกรุกจากดาวดวงอื่น แถมโดยพื้นฐานนะยังเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ความอดทนที่อาจจะมีขึ้นในตอนที่เขาเริ่มโต และมีความครีเอทีฟรวมถึงการเป็นผู้ให้ ซึ่งทั้งหมดนั้นน่ะถือว่าเป็นนิสัยของผู้ประกอบการที่ควรจะต้องมีเลย ดังนั้นถ้าเกิดอยากทำให้กิจการของตัวเองประสบความสำเร็จ การได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงก็อาจจะทำให้หลายๆคนไปถึงฝันก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้แหละสวัสดีครับ